เออลุยต่อลุยต่อลุยต่อไม่ได้เล่นมานานลืมมันถึงไหนแล้วเนี่ยนะ เพิ่งด่านสามเองเหรอ ไปลุย โอ้ตาย ตายตายตายฮะ
We've got two problems, and we're working on borrowed time here.
ตายฮะ
First, there's no fuel in the engines. Second, the gravity centrifuge is offline, which means there's a couple of trillion tons of rock pulling us down.
มี ปัญหาสอง ส่วนพลังงานแล้วก็ gravity
I need you to get that centrifuge operational. Refuel the main engine and fire it up so I can stabilize the ship's orbit.
โอเค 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 โอเคแก plasma cutter รออัพ เกรดถึงไหนแล้วอ่ะ เออมันมันกด เออกดอ่านนี่หว่า เติมพลังงานให้กับเครื่องยนต์แล้วก็สักอย่างหนึ่งช่างมัน กด Q รู้สึกจะเป็นเพิ่มเลือดนะ เลือดหลอดเล็กมีอยู่สองหลอดใหญ่หนึ่งอากาศหนึ่งโอเค ได้ได้ได้ตายอ่ะได้ตายอ่ะ เพื่อความปลอดภัยสัก นัดก่อนลงสักนัดก่อน โอเค อันนี้ลิฟต์เนี่ย โอ้จบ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  เจอเครื่อง save ก็ต้อง save save ไป save ไป save ไป เคลียร์ easy จบแล้วรู้สึกดีใจ Control ดูทาง ดูทางโอ้คุณพี่ขา
Personal log. Acting Chief Engineer Jacob Temple. It's been two days since they pulled that planet open, since the captain died. The panic, the riots, they were nothing compared with what came after. Our friends, our coworkers, started coming back. Changed, coming back to kill us, drag us away. Rucker disappeared this morning, and I have to assume he's dead. My crew, they're starting to crack. I'm trying to keep an eye on them, but right now I have bigger problems. We're hemorrhaging fuel, and the primary engine is laboring. Danvers and I are going to try to reach the fuel depot to see if we can fix it. Temple out.
เออ เออ ดู ดูยาลำนี้มันช่าง ปวดหัวจังเลย ไป ตอนอาจยังมีเพื่อนอยู่สอง หลังอัดเพื่อนตายหมด แต่ก็ นั่นแหละ มันก็ ไม่ควรที่จะเอาสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในยานตั้งแต่แรก ขวา มันก็ไม่ควรตั้งแต่แรกอะ รู้ว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่ก็แบบ โอ้ อัพ อัพของ อัพของ อันนี้เป็น database ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นรอบๆนี้ บางคนบอกว่าเรือ ไม่ใช่เรือ ยานถูกโจมตี แต่ไอ้บ้าที่ไหนมันจะโจมตีข้างนอกวะ เอ่อ แล้วคนแรกที่ตายคือกัปตัน ตอนนี้ เราถูกโจมตีเหรอ คาร์แมนบอกว่าบางคนที่สะพานสะพาน ฆ่าฆ่ากัปตัน ไม่น่าเชื่อเลย แม่โจ แล้วก็ไม่ ตอนนี้ก็ วุ่นวายไก่กองแล้วก็ไม่สามารถไปที่บีชได้ แล้วก็ไม่สามารถ to get to to anyone อะไรวะ ไม่หาใครสักคนได้เหรอ ทุกคนกำลังวิ่งหนี ทุกคนพยายามออกไปจากที่นี่ เออ Getting the hell out of here เออก็พยายามออกจากไปที่ออกไปจากที่นี่แหละ มัน should probably join them join อะไร them นี่คือใครวะ them นี่คือผู้ใดอะ แต่เห็นอะไรไม่ดีท่าทีที่มันไม่ดีมันก็ควรจะวิ่งหนีป่ะวะ รีกระสุนหรอ มันก็ต้องไปทางนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม ออกมาตรงนี้ โอ้โห แต่ละจุดมันไกลจังวะ สรุปก็นั่นอะ Xenomorph อะ Xenomorph Xenomorph แน่ เออ ตอนเล่น Easy ไม่ได้อ่านพวก Database เลยนี่หว่า ง้างปืนรอแล้ว เออ สักหมัด เพื่อความมั่นใจขออนุญาต อยู่คนเดียวในยานอย่างนี้มันก็หลอนนะ แล้วเดี๋ยว ขอบคุณค่ะ รู้สึกอันนี้จะเป็นถังระเบิดปะ อ่ะปรับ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 เสียงเสียงเสียง มาจากฝั่งไหนวะ นี่ปะ ก่อนที่ทำภารกิจ เอ้า อ้าย เต็ม นะ แย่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 อ่ะ ลงทางไหนวะ อ๋อเดี๋ยวค่อยกลับมาก็ได้เอ้ย อืมสักนัดสักนัดมันต้องซ้ำ เอาจริง normal มันก็ไม่ค่อยแบบจำ ขอบคุณค่ะ มันก็ไม่ค่อยจำสแกร์เท่าไหร่วะ ตรงนี้ไม่มีนะ โอเคไปฝั่งนั้น เอ่อโอเค เออเออ ไอ้พวกนี้มันก็ยิงยากจังเลย มันยิงยากอ่ะ โอ้ย ค่ะ ไอ้ยิกยักยักยัก ยานี่ก็มีแจกเยอะจริง เอ่อสตอร์อยู่ฝั่งนั้นนะ ไป เอ่อ ลง เอ่อไม่ใช่ห้องนี้ เออทางนี้ ทางนี้เปล่าวะ โอเค แค่นี้ก่อนกัน พอไหมนี่ สบาย ไป ต่อ มาเคลียร์ของอีก เอ้ย นั่นยังมัน ค่ะ อ๋อ
What in hell is going on here?
โอ้
Danvers! Henderson! He's crazy. He's pulling his own teeth out. Henderson, for God's sake!
เออเอา อี
Oh, God. Is he dead?
เอา เขาตายแล้ว
Relax.
ตายห่าแล้ว
He's alive. But he hit that door pretty hard.
ฮะ
Man, why would he do something like that? I don't get it.
สรุปตายหรือไม่ตาย ไม่ไม่ไม่คือคือตายจากคนแล้วกลายเป็น Xenomorph Xenomorph อะไร ไม่ใช่ Xenomorph ลืมละ มันไม่ใช่ Xenomorph มันเป็น Necromorph อ๋อผิดทางเหรอ อ๋อ โอเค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 โทษโทษโทษ sorry sorry เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ่อ ทางไหนต่อนะ โอเค ไปทางนั้นขึ้นบน ต้องฝั่งนั้นสินะ แต่เราจะ โอเคของตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็ในห้องนั้นอะ ไหนนี่ เอ้า เอ้าเออนี่ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ขอบคุณค่ะ อันนี้นะ
Refueling sequence activated.
โอเค แล้วจากนั้นก็เตรียมตัว มันต้องดึงใช่ปะ ใช้คินเนสิตอ่ะ มานี่มา มานี่มา โอเค เสร็จแล้วก็ ไม่ซ้ายก็ขวา หรือด้านหน้าวะ ถ้าอย่างนี้น่าจะปลอดภัยกว่าปะ ไม่ ไม่ ไม่น่าปลอดภัยสักอันหนึ่งละ โอ้คุณพี่ โอ้โห มันก็มีดีแต่ปากแล้ววะ หมดยัง โอ้ โอ้ เอ้ามีระเบิดนี่ ระเบิดก็มีไม่ใช้ ใช้อะไร พลาสมาคัตเตอร์ ใช้เป็นประโยชน์หน่อยสิ ก็เราไม่เห็นนะนะว่าแบบเออตรงไหนมีบ้างนะ ตรงไหนมีบ้างตรงไหนไม่มี
Never should have let him live. Never should have let him live. Shut it, Danvers. Shut it. Engineering log. Temple reporting. Someone has shut off the fuel lines to the primary engine and damaged the valves in the process. They need to be repaired before I can reopen them, but we're running out of time. With the engine offline, orbit decay will begin in less than ten hours. I just can't understand who would do this. If it's one of those crazy unitologist bastards, I'll break their neck.
Henderson said they were coming. We never should have let him live.
Shut up, Danvers! Help me with the tools. Temple out.
แสดงว่ามี เพื่อนคนหนึ่งไม่เห็นด้วยว่าเออไม่ควรที่จะ ปล่อยไอ้นั้นมีชีวิตอยู่ แต่ไอ้นี่แม่งก็ยังจะแบบ ปล่อยครึ่งอยู่ครึ่งตายแล้วก็ นั่นแหละ หาทางกลับบ้าน คิดว่าหาทางรักษาได้มั้ง แล้วก็ พลังงานมันดันหมดพอดี เหมือนกับว่า หมดปะ หรือมีคนทำให้พลังงานหมดอะ แล้วทีนี้ไอ้สายยายายา แล้วทีนี้ก็นั่นแหละ มันไม่ได้เป็นตัวที่มันไม่ได้เป็นตัวเนี่ยของหมอบอกที่ทำให้พลังงานมันมีปัญหา คนในนี่แหละ คนในนี่แหละเป็นคนทำให้แบบเอ่อพลังงานมัน นั่น ใช่ไหมโอเค
Refueling sequence activated.
ก็ไอ้นักวิทยาศาสตร์นั่นแหละ
Sufficient fuel to fire primary engine.
Whatever you did, it's working, Isaac.
โอเค
I have a fuel reading. It's only a quarter full, but that's enough to restore orbit once you bring the engines online.
โอ้ กด Q ไม่ใช่กด
False alarm.
E
Thought I saw something.
อ้า เฮ้ยกด Q ไม่ใช่เหรอวะ เอ้าทำไมมันเรียกกด Q อ่ะไม่รู้ว่าเรายังไม่กดเปลี่ยนภาษาวะ เอ้ย หาเลย
Whatever you did, it's working, Isaac. I have a fuel reading. It's only a quarter full, but that's enough to restore orbit once you bring the engines online. What the hell?
เออ
False alarm. Thought I saw something.
มึงนะมึงมึงนะมึง บูดว่ะ แม่ง กระเป๋าหมด กระเป๋าก็เต็มไวเกิน นะนี่ก็เต็มนู่นเต็มไอ้นั่นก็เต็มเต็มไปหมด สักหมัดดี มี โจ คิดว่านี่ กระสุนหมดยัง บุกอะ ของมันจะเยอะอะไรกันขนาดนี้ คือเราต้องออกนะ ไม่งั้นก็ต้องแบบ โอ้โหแต่โคตรไกลอะ ไกลมากเลยอะ มาสักตัวหนึ่งมาสักตัวหนึ่งมา มันมันไกลมากเลยอะ แต่เสียดายของอะ เสียดายของอะทำไงดีวะ เออ ปัญหาคือถ้าเราไปแล้วเราจะมาได้ไหมอะเอาเถอะเซฟมาเล่นนี่ เออไม่ได้เดี๋ยวก็ไว้ค่อยวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง คนจริงก็ไม่ใช่หรอกนะ ร้อยนัดอะ คนจริงก็ไม่ใช่กันหรอก เออ วิ่งเล่นเป็นสเป็นบ้านตัวเองเลย มันไปได้ปะ เออไปได้อีกนะโอเค อยู่ไหนอยู่ไหนเออวิ่งไปไหนตะกี้เนี่ยฮะฮะฮะคิ้วกลัวเหรอคิ้วกลัวเหรอมีพลาสมาคัตเตอร์อยู่ ว่าพุ่งมาแน่ มันไม่ใช่ตรงนี้นี่ที่เรานั่นอ่ะใช่ปะ เอ่อ คือจะไป shop อะ ประเด็นคือจะไป shop ไม่ได้จะไปที่อื่น ลงอยู่ในยานนี้เราวะ โอเค เออไม่ใช่ตรงนี้ แม่ หลงโอเคมาถูกแล้ว วนลูปอยู่ในเนี้ยไม่ใช่ไปไหนนะ ออกมาซื้อของ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะทางออกทางออกอยู่ไหน ทางออกอยู่ไหน เออเราต้องตรงไป เฮ้ยก็ถูกแล้วนี่ แล้วก็ โอเค วนอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวนะสักครู่